สามเริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องโอวาโนวาพาเที่ยวค่ะ
นี่พามาชมอะไรลูกชมสวนมะนาวใช่ไหมคะ
วันนี้พาไปชมสวนมะนาว
ไปกันเลยครับ นี่ครับสวนมะนาวน้องโอวานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นปลายฤดูของมะนาวนะครับ จะเข้าสู่มะนู
อืม ด้วย
จะเข้าสู่มะนาว มะนาวปีเนาะ สวนมะนาวนอกฤดูของน้องโอวาเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วเพราะว่า
แล้วก็ ตรงนี้
ช่วงที่ราคาแพงเราก็ขายไปเยอะนะครับ ช่วงเมษาพฤษภานะครับ
แล้ว ตรงนั้น ก็เป็น
นี่ก็เป็นช่วงปลายฤดูของการทำ มะนาวนอกฤดูนะครับ น้องโอวาแล้วก็ คุณแม่นะครับ พามาชมสวนมะนาว นี่พี่ขิมด้วยนะครับขิมหลบไปไหนพี่ขิม ขิม ขิมวิ่งหนีไปแล้วนะฮะไม่ชอบเข้ากล้องนะครับ <laughs> นี่ฮะ ก็ยังมีลูกให้เก็บใส่น้ำพริกอยู่นะครับผมเยอะแยะนะครับผม แต่ช่วงนี้ก็ราคาก็ถูกเพราะว่ามะนาวบ้านจะออกมาเยอะนะครับนี่ ดูลูกนะครับนี่ เยอะแยะนะครับผม ก็แต่ราคา ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน
วิ่งไปดูแล้ว
อ้าวพี่ขิมไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขิมก็มาลูก พี่สาวสุดเลิฟนะครับวิ่งหนีไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ วิวที่บ้านน้องโอวานะครับบ้านทานนพเก้านะสวนมะนาว น้องโอวานะครับข้างหลังเป็นเขาสวยนะครับข้างหลังนะ นี่ครับ นี่นะครับ มะนาวพันธุ์นี้มันเป็นมะนาวที่ออกดอกออกลูกทั้งปีนะฮะนี่มี ดอกมีลูกตลอดทั้งปีนะครับผม นี่นะครับ ดูนะฮะ นี่นะ ก็เป็นลูกทั้งปีนะครับถ้าเกิดว่า ใครที่ชอบประกอบอาหารนี่ มาบ้านน้องโอวานี่มีมะนาวกินทั้งปีนะครับ บอกไว้ก่อนเลย
เป็นสไตล์ของพี่
นี่เป็นเส้นทาง ไปบ้านป้าน้องโอวานะครับก็
ไม่ใจดีด้วย
วิ่งไปแล้วนะครับ น้องโอวาโตมากับสวนมะนาวตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ พ่อปลูกมะนาวพร้อมกับน้องโอวานะฮะ อายุสวนมะนาวกับน้องโอวานี่ก็จะใกล้ๆกันนะครับประมาณ หกปีนะฮะ นะครับ
มันก็บ้าไปใช่
นี่ก็บรรยากาศนะฮะหน้าฝนก็หญ้าจะรกหน่อยนะครับเราเน้น อินทรีย์นะครับเราไม่เน้นฉีดยาฆ่า หญ้าหรือว่ายาฆ่าแมลงอะไรทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่า ต้นมะนาวมันโตแล้วดูแลตัวเองได้แล้วนะครับมีลูกให้เก็บแล้วเราก็ ไม่เน้นฉีดยานะครับนะเพราะว่า ศัตรูพืชก็ที่สำคัญก็มีพวกหนอนชอนใบนะครับเพลี้ยไฟอะไรแดงนะครับแล้วก็ แต่ช่วงหน้าฝนนี่ก็ อาหารของศัตรูพืชมันเยอะมันก็ไม่ค่อยมากินนะครับ มันก็มีอาหารให้เลือกหลากหลายนะครับ สวนมะนาวก็ ค่อนข้างจะเขียวหน่อยหน้าแล้งก็ ก็ศัตรูพืชก็จะ ระบาดเยอะหน่อยนะครับ นะครับ มีตำลึงด้วยนะครับ ในสวนนะครับ ครับผม นั่นนะสองแม่ลูกก็เดินไปบ้านป้าแล้วครับ ตอนนี้ ครับวันนี้ก็ ให้ดูบรรยากาศนะครับสวนมะนาวน้องวานะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ ผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ